หุ้นอเมริกาลงแรงมากหลังจากขึ้นภาษี และการโต้ตอบจากจีน ตอนนี้เราควรทำยังไงกับหุ้นชั้นนำอย่าง Nvidia Amazon และ Google วันนี้มาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ออมต้องขอให้กำลังใจพี่ๆนักลงทุนทุกคนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยตลาดอเมริกานะคะ ลงค่อนข้างแรงเลยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆ หรือว่าหุ้นชั้นนำเนี่ยก็ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ซึ่ง 3 ตัวหลักๆที่ออมจะมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ ก็คือ Nvidia Google Amazon ซึ่งวันนี้เราจะวิเคราะห์ทางกราฟพื้นฐานแล้วก็ข่าวที่มีณตอนนี้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปฟังแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ออมแล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการดูกราฟของตัว Google ก่อนนะคะ ซึ่ง Google ตอนนี้นะคะ ใน Time Frame Week ก่อนนะคะ ใน Time Frame ระยะกลางถึงยาวเนี่ย ตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ยได้ลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ pattern 49 ลงมาจนถึงเลข 9 แล้วนะคะ และเงินทุนไหลออกต่อเนื่องเลยนะคะ ตรงนี้ใน Time Frame Week เนี่ยก็ยังเป็นความเสี่ยง แต่ว่าอีกมุมนึงก็มองได้ว่าเขาถึงเลข 9 แล้วเนี่ย โอกาสจะมีการ rebound ขึ้นได้หรือเปล่านะคะ ส่วนถ้ามาดูใน Time Frame Day ตอนนี้นะคะ ถ้าเรามองจาก Channel ขาลงที่ได้ตีไว้เส้นขาวๆนะ ตอนนี้นะ หลังจากที่ราคานะคะ sideway ตามกรอบแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีช่วงนึงเนี่ย ราคาเหมือนจะมีการ เด้งนะคะ breakout กรอบขึ้นมาได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วราคาก็ไปชนกับแนวต้านของ Homily Rainbow สีขาว ก็คือระยะยาวมันก็ไม่ผ่าน สุดท้ายหลังจากเด้งตรงนี้ ราคาก็ลงต่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จนตอนนี้เนี่ยกลับมาอยู่ที่ช่อง Channel ขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ Pattern 49 ขาลงเป็นเลข 7 นะคะ ตอนนี้ก็เงินยังไหลออกอยู่เนาะ ตรงนี้นะให้เราติดตามกันนะคะ รอให้เขาไปถึงเลข 9 ก่อน แล้วก็เป็นเงินทุนเนี่ยนะคะ มีการไหลเข้ามานะคะ และมีรายใหญ่ด้วย ตรงนี้ถึงจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมองว่าโอกาสที่มันจะลงต่อเนี่ยก็จะมีสูงอยู่นะคะ เราได้วิเคราะห์กราฟไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของพื้นฐานกันบ้างนะคะ Balance Sheet นะ ตรงนี้ถ้าเราลองมอง Balance Sheet เนี่ยนะคะ ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะคะ หนี้สินนะคะ น้อยกว่าทรัพย์สิน ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะคะ Net Income Total Revenue นะคะ รายได้สุทธิแล้วก็กำไรเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ 2 ปีที่แล้วอยู่เนาะ Operating Income การดำเนินงานนะคะ กำไรก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ตรงนี้เนี่ยถือว่าเขาทำฟอร์มมาได้ค่อนข้างดี ถ้าดูเป็นรายปีไปนะคะ และในส่วนของกระแสเงินสดหรือว่า Cash Flow นะคะ Cash Flow กระแสเงินสดเนี่ยก็ยังมีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างโอเคไหลเวียนดีอยู่นะคะ Investing นะคะ การลงทุนตรงนี้เป็นลบคือดีนะคะ หมายถึงว่าบริษัทเนี่ยได้มีการนะคะนำเงินเนี่ยไปลงทุนต่างๆนะคะ ตามชื่อเลยเนาะ Investing และ Financing นะคะ ตรงนี้เป็นลบก็ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนว่าบริษัทเนี่ยยังมีสภาพที่แบบว่ามีการจ่ายปันผลนะคะ การ นำไปซื้อหุ้นหรือว่าต่างๆได้อยู่เนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างสวยมากสำหรับตัว Google ค่ะ และต่อไปนะคะ ถ้าเรามาดูในส่วนของ Insider Trading นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเรามามองเราจะเห็นแท่งสีแดง 2 แท่งใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น volume การขายนะคะ ตรงนี้นะคะในเดือน July นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็เดือน November ก็คือเดือนพฤศจิกายน เราจะเห็นแท่งแดงที่ค่อนข้างสูงมากๆเลย ตรงนี้นะคะก็หมายถึง volume การขายเยอะ แล้วก็ Insider เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ผู้ถือหุ้นชั้นนำต่างๆนะคะ หรือว่ากูรูต่างๆเนี่ย ก็ได้มีการแห่ขายหุ้นในช่วงเดือน 7 แล้วก็เดือน 11 นะคะ ในปีที่ผ่านมาเนาะ และในวันนี้นะคะ ออมก็ต้องขอเสริมนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็คือ intrinsic value นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมาดูว่าณหุ้นต่างๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาเหมาะสมตามของเขาเนี่ยคือเป็นเท่าไหร่นะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นการอ้างอิงมาจากสูตรของเกรแฮมนะคะ ซึ่งเกรแฮมเนี่ยเขานะคะก็ได้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา และตรงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในตัวที่จะมาช่วยเราวิเคราะห์ด้วยนะคะ สูตรของเขาเนี่ยก็จะมาตามด้านขวานี้ ซึ่งตัวความหมายต่างๆนะคะ ก็จะนี่เลยนะคะ V เท่ากับ intrinsic value นะคะ EPS นะคะ earning per share นะคะ ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ตามด้านซ้ายที่มีข้อมูลอยู่เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าใครนะคะที่อยากรู้ความหมายหรือว่าสูตรมันหายังไงนะคะ ก็สามารถไปติดตามนะคะที่ช่อง VIP Membership ของเราได้เลยนะคะ จะได้มีการสอนสูตรอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ดูราคาที่เหมาะสมนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ Google เนี่ย หลังจากที่คำนวณสูตรมาแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าราคาที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ 132 ดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไปอ้างอิงกับ Time Frame Week ของตัว Google นะคะ เราจะเห็นได้ว่าราคาที่เหมาะสมของเขาเนี่ยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำก็คือ 132 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแนวรับของในช่วง week ของตัว Google เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นเหมือนกันนะคะ 134 ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแนวรับที่ได้ตามสูตรของเกรแฮมเนี่ยนะคะ ก็ใช้มาพิจารณาอีกทีหนึ่งได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้าถึงแนวรับนั้นแล้วเนี่ยเขาจะรับอยู่เสมอไปเนาะ ซึ่งข้อมูลสำหรับสูตรของ Intrinsic Value นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการเน้นเทรดนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์อีกหนึ่งมุมมองนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะ วิเคราะห์หลักๆเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่กราฟมากกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเสริมอีกตัวหนึ่งและถ้าใครนะคะที่อยากรู้แบบละเอียดนะคะ ว่าสูตรนี้มีที่มายังไงนะคะ แล้วก็สูตรนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ สามารถช่วยเรายังไง สามารถไปดูที่ช่อง VIP Membership ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์กราฟมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูในส่วนของข่าวกันบ้างว่าทำไมนะคะ หุ้นตอนนี้เนี่ยหุ้นอเมริกาถึงลงหนักมากนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะณวันที่ 4 เมษายน ปี 2025 นะคะ แหล่งข่าวเนี่ยมาจาก The Money Fool นะคะ ต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นค่อนข้างที่จะปั่นป่วน และเทรดเดอร์จะตื่นตระหนกค่อนข้างแรงนะคะ เนื่องจากทรัมป์เนี่ยเก็บภาษีจีนนะคะ ซึ่งทำไมหุ้น GOOGL หรือว่า Alphabet เนี่ยถึงได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะหุ้น Google เนี่ยถือว่าถูกที่สุดในรอบ 2 ปีเลย นี่คือโอกาสทองของนักลงทุนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคานะคะลงมาเหลือ 145 ดอลลาร์นะคะ และ PE ต่ำสุดตั้งแต่ปี 2023 เลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเคยร่วงหนักช่วงโควิด วิกฤตปี 2008 แต่ก็สามารถฟื้นตัวได้ทุกครั้ง และเรามาดูกันว่าครั้งนี้เขาจะสามารถฟื้นตัวนะคะ หรือว่าเด้งกลับไปมีความแข็งแกร่งได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งรายได้หลักๆ 75% ของ Google เนี่ยมาจากโฆษณานะคะ ซึ่งเสี่ยงถ้าเกิดเศรษฐกิจชะลอตัวด้วย และคดีผูกขาดในสหรัฐนะคะ ก็ยังดำเนินต่อไปนะคะ อาจจะถูกบังคับแยก Google Search หรือว่า Chrome แต่ว่า Spin-off เนี่ยมักสร้างมูลค่าเพิ่มในระยะยาวด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Market Cap ของ Google เนี่ยอยู่ที่ 1.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งถ้าคุณถือในระยะยาว 3-5 ปี หุ้นตัวนี้อาจจะให้ผลตอบแทนเหนือกว่าตลาดก็เป็นได้ค่ะ และถ้าเราลองมาดูในส่วนของ Return by Period นะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องขอให้กำลังใจพี่ๆทุกคนนะคะ เพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยตลาดลงแรงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลองมาดูในระยะยาวๆเนี่ยเห็นไหมคะว่าผลตอบแทน 10 ปีย้อนหลังเนี่ย Google ก็ยังให้ถึง 18.72% นะคะ ก็ถือว่าถ้าเป็นในระยะยาวเนี่ยถือว่ายังมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนเนาะว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยเราก็ควรทำตามสัญญาณนะ เราก็ค่อยไปรับในจุดที่เป็นจุดรับใหม่ หรือว่าจะเป็นจุดกลับตัวก็จะดีกว่านะคะ ในภาพรวมเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2025 นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าหุ้นเนี่ยเห็นไหมคะว่ามีสีเขียวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าจะเป็นในเดือน July นะคะ นี่เลยเห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นผลตอบแทนเนี่ยเป็นบวกนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เป็นบวกสีเขียวเนี่ยเยอะกว่าสีแดงเลยนะคะ มีตั้งแต่ 10% นะคะ 6% 7% 4% นะคะ และสูงสุดเนี่ยถึง 20.19% เลยในปี 2015 นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ถือยาวเนี่ยก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เก็บในจุดที่ต่ำนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เล่นสั้นเนาะก็สามารถทำตามสัญญาณได้เลยนะคะ เล่นเป็นรอบนะคะ เล่นน้อยเล่นสั้นก็จะดีกว่าเนาะ และตัวต่อไปนะคะที่ออมจะมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ ก็คือตัว Amazon ค่ะ Amazon ใน Time Frame Week ตอนนี้นะคะ ไปวิเคราะห์กราฟกันก่อน Time Frame Week ตอนนี้นะคะ pattern 49เนี่ยเป็นขาลงถึงเลข 7 แล้วนะคะ ก็คือมีแรงขายยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ และเงินทุนไหลออกด้วยนะคะ ยังเป็นความเสี่ยงอยู่ใน Time Frame Week นะคะ ส่วน Time Frame Day ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เหมือนกันเลยนะคะ ราคาเนี่ยลงเป็นกรอบ Channel ขาลงมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นมีช่วงหนึ่งที่ราคาเด้งขึ้นไปนะคะ แล้วก็เด้งขึ้นไปยืนเหนือ Homily Rainbow สีขาวได้ แต่สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆ หรือว่าตามตลาดตาม Index นะคะ หลังจากที่เขายืนไปได้เนี่ยนะคะ วันถัดไปเนี่ยราคาก็ร่วงลงมาเหมือนกันนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยราคานะคะก็ลงมาจนถึงเลข 6 ของ pattern 49 ขาลง แต่ว่าแท่งล่าสุดนะคะ ก็ยังสามารถปิดเขียวได้ มีแรงซื้อกลับเข้ามานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเงินทุนก็ยังเป็นไหลออกอยู่นะคะ ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะสำหรับตัว Amazon เนาะ ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของ Balance Sheet นะคะ ตรงนี้นะคะ ทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะคะ หนี้สินก็ยังดูแบบคงที่เพิ่มขึ้นนิดเล็กน้อยนะคะ Net Income เพิ่มมากขึ้นนะคะ Revenue เพิ่มมากขึ้น Operating Income ก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าในระยะสั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยจะลง แต่ว่าภาพรวมในระยะใหญ่นะคะ ก็คือในพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเขาก็เป็นหุ้นใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ Cash flow กระแสเงินสดก็ถือว่าดีนะคะ Investing Financing ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ Insider Trading สำหรับตัว Amazon เนี่ยก็เหมือนกันเลยเห็นไหมคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมกับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็น volume การขายค่อนข้างสูงนะคะ กูรูต่างๆเนี่ยก็มาแห่ขายในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และถ้ามาดูนะคะ ราคาที่เหมาะสมสำหรับ Intrinsic Value นะคะ ก็คือของ Graham เนี่ยตามสูตรมาเลยนะคะ เขาหาให้เนี่ยก็คืออยู่ที่ 124.875 ดอลลาร์นะคะสำหรับตัว Amazon เราก็ลองไปดูกันได้นะคะว่าเลขตรงนี้นะคะ มันมีความสอดคล้องกันยังไงกับราคาปัจจุบันนะคะ สามารถลองนำเอาไปวิเคราะห์ได้ แต่ว่าตรงนี้นะคะก็จะให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่านำไปวิเคราะห์ได้อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะดูข่าวแล้วก็กราฟเนี่ยเป็นส่วนใหญ่มากกว่านะคะ ตรงนี้ไม่ได้แนะนำการซื้อขายนะคะสำหรับราคาตามความเหมาะสมตรงนี้เนาะ เราวิเคราะห์กราฟกันไปแล้วต่อไปนะคะ ข่าวนะคะ เราจะไปดูข่าวกันบ้างว่าเกิดข่าวอะไรบ้างถึงทำให้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงนะคะสำหรับ Amazon ตอนนี้นะคะ ถือว่า Amazon เนี่ยโดนภาษีเต็มๆเลยนะคะ แต่ถ้าเรามองแบบ VI นะคะ มองระยะยาวเนี่ยก็มองว่าเป็นจังหวะซื้อหรือว่าเป็นจังหวะที่น่าเข้าเก็บได้ในช่วงที่ราคาลงแรงเนาะ เพราะว่า Amazon นะคะ ราคาเนี่ยร่วงลงมานะคะ เหลือ 171 ดอลลาร์นะคะ ลงมาถึงลบ 3.92% เลยนะคะ ซึ่งรายได้ของเขาเนี่ยตอนนี้ 68% นะคะ มาจากการขายสินค้า ซึ่งเขาก็อ่อนไหวต่อราคานำเข้าในเรื่องของภาษีณตอนนี้ด้วยนะคะ แม้ Amazon จะบริหารต้นทุนได้ดี บวกกับมีระบบที่ดีเนี่ย แต่ว่า Walmart เนี่ยอาจจะได้เปรียบในช่วงที่เศรษฐกิจฝืดนะคะ และนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่า PE ของตัว Amazon เนี่ยที่ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปี นี่คือโอกาสซื้อของดีราคาถูกค่ะ และทุกคนเห็นว่าเป็นโอกาสเหมือนกันไหมคะ ถ้างั้นก็ลองดูนะคะว่า Amazon เนี่ยจะมีจุดแนวรับที่เท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถเด้งขึ้นผ่านไปได้ไหมนะคะ จะสามารถเด้งกลับ rebound ไปได้ไหมนะคะ ก็ลองติดตามกันดูเนาะ และตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาดู ผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ 10 ปีของ Amazon เนี่ยนะคะ มีสูงถึง 24.81% เลยนะคะ ก็จะสูงกว่าตัว Google ด้วยนะคะ ตรงนี้ยังถือว่าภาพรวมในระยะยาวนะคะ ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่โอเคอยู่นะคะ ถ้างั้นก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ อยู่ตลอดทั้งคลิปเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เล่นกับจิตใจของนักลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าตลาดลงค่อนข้างแรงด้วย ถ้ามาดูภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหมคะว่าสีเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าสีแดงเลยด้วย และในเดือนที่มีสีเขียวมากที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่เดือน November นะคะของทุกปีนะคะ เห็นไหมว่าอาจจะมีติดลบแซมๆมานะคะใน 2 ปีนะคะ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยจะเป็นบวกค่อนข้างเยอะเลย เห็นไหมคะว่าจะมีทั้ง 10% 6% 5% นะคะ 1% หรือแม้แต่มากที่สุดคือ 11.53% ในปีที่แล้วเองก็คือปี 2024 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่ออมจะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ นี่ก็คือตัวพระเอกของใครหลายๆคนเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะลงค่อนข้างหนักมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยก็ได้ผลกระทบแบบเต็มๆเลยนะคะสำหรับข่าวในตอนนี้ นั่นก็คือตัว NVIDIA นั่นเองนะคะ ซึ่ง NVIDIA เนี่ยเขามีข่าวเกี่ยวกับชิปยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหลังจากวิเคราะห์กราฟเนี่ยออมจะไปอ่านข่าวให้ฟังอีกทีนึงเนาะ ซึ่งสำหรับกราฟตอนนี้นะคะใน Time Frame Week นะคะ NVIDIA เนี่ยมีการย่อค่อนข้างแรงมากๆ แรงขายยังเยอะอยู่นะคะ เป็นแท่งสีแดงเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเลข 5 ของ pattern 49 ขาลง และตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าใน Time Frame Week เนี่ยมีแนวรับอยู่ที่ 88.175 และตอนนี้ราคาก็ลงใกล้จะถึงแล้ว และเราต้องมาลุ้นมากๆเลยว่าแนวรับตรงนี้จะสามารถรับอยู่ไหม เพราะว่าถ้าแนวรับตรงนี้ไม่สามารถรับอยู่ได้เนี่ยอาจจะลงต่อได้ไปจนถึงแนวรับของเส้นเรนโบว์สีขาวในระยะยาวเลยนะคะ ส่วนใน Time Frame Day นะคะ ตรงนี้แนวรับรอบปีนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าตาม CD นะคะอยู่ที่ 89.671 จนถึง 87.93 นะคะ ตรงนี้และมีแนวโน้มว่าราคาเนี่ยใกล้จะมาแตะแล้วนะคะ ราคาเนี่ยมีการหลุดเทรนมาแล้วเห็นไหมคะ จากที่เขาอยู่ในกรอบ sideway นะคะใน Time Frame Day หลังจากนั้นเจอแนวต้านต่างๆของ rainbow ช่วงนี้เนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้ราคาลงลงลงและตอนนี้หลุดเทรนแล้วนะคะ หลุดเส้นเทรนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คนติดดอยค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะว่าออมว่าตัวนี้นะคะ ทุกคนที่เล่นหุ้นอเมริกายังไงก็จะต้องถือตัวนี้แน่นอนนะคะ NVIDIA ไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือว่าระยะสั้นถือแบบมายาวๆเลย ตั้งแต่เข้าวงการมายังไงก็ต้องมีตัวนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นลงค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าใครนะคะที่ถือยาวเนี่ย ก็อาจจะไปมองแนวรับค่อยไปหาจุดรับซื้อเพิ่มเก็บเข้าเฉลี่ยเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เล่นสั้นเนี่ยความจริงเนี่ย มันก็เจอสัญญาณขายที่ค่อนข้างที่จะหลายจุดนะคะ ก็ควรที่จะเล่นสั้นตามตลาดไปก่อน เพราะว่าถ้าเราได้รับในต้นทุนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็ควรที่จะเล่นสั้นดีกว่านะคะ เนาะตรงนี้จะเห็นว่าคนติดดอยค่อนข้างเยอะและก็ไม่ได้มีรายใหญ่เลยนะคะ เงินทุนยังไหลออกอยู่ยังอยู่ในส่วนที่ อ่อนแอนะคะ ยังอยู่ในส่วนที่ยังไม่ได้ปลอดภัยมากนะคะสำหรับตัว NVIDIA ในช่วงของ 6 เดือนนะคะ เมื่อกี้อาจจะเป็น 1 ปีเนาะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นช่วง 6 เดือน ถ้าเรายิ่งซูมเข้าไปนะคะ ในระยะสั้นกว่าเดิมเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแนวรับในระยะสั้นแล้วนะคะ แปลว่าโอกาสที่จะลงไปต่อเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย pattern 49 ถึงเลข 8 นะคะ ก็อาจจะลงไปต่อจนถึงเลข 9 หรือว่าต่อไปเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นความเสี่ยงอยู่สำหรับตัว NVIDIA ค่ะ และถ้าเรามาดูในส่วนของ Insider Trading นะคะ ตัว Amazon กับ Google เมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นแท่งแดงคือ volume ขายของกูรูต่างๆนะคะ หรือว่านักเทรดต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างเยอะใน 2 เดือนถูกไหมคะ ก็คือเดือนกรกฎาคมกับเดือนพฤศจิกานะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ NVIDIA เนี่ยเราจะเห็น volume ขายค่อนข้างที่จะหลายเดือนเลยนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ นี่เลยนะคะ ตั้งแต่ April May นะคะ June กับ July ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ September เยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีปะปลายในส่วนของ August นะคะ October แล้วก็นะคะ แล้วก็ December เห็นไหมคะ จะมีมาเรื่อยๆเลยนะคะ อาจจะมีมากมีน้อยตามลำดับไปนะคะ ถือว่าตรงนี้เนี่ยผู้ถือหุ้นชั้นนำต่างๆนะคะ หรือว่ากูรูเนี่ยเขาจะมี insider เขาอาจจะมีการรู้อะไรมาบางอย่าง แล้วก็มีการขายออกไปแบ่งขายออกไปในแต่ละเดือนของปีที่แล้วค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และสำหรับราคาที่เหมาะสมตาม intrinsic value นะคะของ Graham เนี่ยก็ได้มีการสูตรของเขานะคะก็ได้มีการคำนวณมาอยู่ที่ราคาที่เหมาะสมก็คือ 73.2 ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าแต่ละจุดมายังไงนะคะ อย่าลืมว่าไปดูที่ Membership ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อมูลล่าสุดของวันที่ 3 เดือน 4 นะคะ ตรงนี้ลองเอาไปดูว่าเขามีประโยชน์ยังไงนะคะ เขามีส่วนที่ตรงกับแนวรับใน time frame ไหนๆบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เจาะลึกเนาะ ถ้าใครที่อยากดูแบบเจาะลึกไปดูที่ Membership ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้วิเคราะห์กราฟมาแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะนี่ก็คือข่าวใหญ่นะคะ ในช่วงนี้เลยจริงๆนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีของอเมริกาที่เก็บจากประเทศต่างๆ หรือว่าจีนเนี่ยได้มีการโต้กลับนะคะ เก็บคืนสินค้านำเข้าของอเมริกาบ้าง ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นชนวนที่สำคัญมากๆสำหรับข่าวในตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งทำไมหุ้น NVIDIA ถึงร่วงแรงนะคะ นี่เลยปัจจัยหลักๆนะคะ ก็คือประธานาธิบดีนะคะทรัมป์เนี่ยได้มีการประกาศเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนสูงถึง 34% ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยนะคะ และจีนเนี่ยได้มีการตอบโต้ทันทีเลยนะคะ ก็คือเก็บภาษีนะคะเท่ากันเลยนะคะ คุณเก็บมาฉันเก็บกลับนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยก็ได้มีการจำกัดการส่งออกแร่หายากด้วยนะคะ แล้วก็บริษัทในสหรัฐนะคะ ก็ถูกเข้าบัญชีดำนะคะ เข้าห้องดำของ The Fed ไปเลยเนาะ ซึ่งผลกระทบของ NVIDIA เนี่ยก็คือห่วงโซ่อุปทานเนี่ยเชื่อมโยงจากจีนนะคะ ก็คือทำให้ต้นทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ และตลาดจีนเนี่ยถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของ NVIDIA ด้วยนะคะ ซึ่งราคาหุ้น NVIDIA ตอนนี้ร่วงถึง 11.03% นะคะ เหลืออยู่ที่ราคา 94 ดอลลาร์ ซึ่งเคยต่ำที่สุดเนี่ยในวันนั้นเนี่ยถึงลบ 9.5% เลยนะคะ และ CEO เจสันหวงเนี่ยเคยเตือนตั้งแต่ปี 2023 แล้วว่าห่วงโซ่อุปทานเนี่ยไม่สามารถเป็นอิสระได้จริงภายใน 10-20 ปีนี้นะคะ และจากญี่ปุ่นนะคะ เขาก็ได้มีการปรากฏตัวเป็นผู้ท้าชิงใหม่ในวงการชิปขั้นสูงด้วยนะคะ นอกจากจะมีอเมริกาจีนแล้วเนี่ย ญี่ปุ่นก็ขอเข้าร่วมด้วยนะคะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีการเจรจากับทั้ง Apple Google Amazon Meta Microsoft ก็คือ มีการเจรจากับ หุ้นชั้นนำทั้งนั้นเลยนะคะ หุ้น 7 นางฟ้าเลยเนาะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการตั้งเป้าว่าจะผลิตชิประดับ 2 นาโนเมตร ในเชิงพาณิชย์นะคะ ภายในปี 2027 และรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ ก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะคะ อัดเงินกว่า 200 พันล้านเยนนะคะ ซึ่งประมาณ 1.37 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ แม้จะล้าหลังจาก TSMC 2 ปีนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็มั่นใจว่าจะไล่ทันในด้านของกระบวนการการผลิตค่ะ และนี่นะคะถือเป็นก้าวสำคัญของญี่ปุ่นเลยในการกลับเข้าสู่เวทีเทคโนโลยีนะคะ หลังจากเริ่มมองหาทางเลือกนอกเหนือจากไต้หวันนะคะ Rapidus ตัวนี้นะคะจับตานะคะเป็นทีม supply chain ของโลกตัวใหม่ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้ามาดูผลตอบแทนย้อนหลังนะคะของตัว NVIDIA จริงๆแล้วนะคะ 10 ปีเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า เขานะคะยังมีผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงจริงๆนะคะ ถ้าใครที่ลงทุนในระยะยาวนะคะ ก็คืออยู่ที่ 68.17% เลยนะคะ ตกปีละ 6% กว่าเนี่ยก็ถือว่าถ้าในระยะยาวเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับระยะยาวเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่เล่นในระยะสั้นก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าในภาพรวม 10 ปีจริงๆแล้วนะคะ เขาเนี่ยยังมีสีเขียวเนี่ยมากกว่าสีแดงนะคะ ก็คือเป็นบวกมากกว่า และในเดือนที่มีการบวกเยอะๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเดือนเมษนะคะ ก็จะมีการบวกนะคะ สูงที่สุดเนี่ยถึง 38.55% เลยนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะบวกนะคะ มี 36% นะคะ 26% 21% นะคะ 31% ถือว่าเป็นการบวกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ หุ้น NVIDIA ตอนนี้นะคะ สถานะเนี่ยนะคะ มีการปรับฐานแรงนะคะ กลยุทธ์ที่แนะนำก็คือรอดูนโยบายการค้าที่ชัดเจนก่อน แล้วก็ดูวิเคราะห์กราฟอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วน Google ตอนนี้นะคะ มองว่าถูกที่สุดในรอบ 2 ปีเลย กลยุทธ์ที่แนะนำก็คือการทยอยซื้อนะคะ แล้วก็เริ่มเก็บในระยะยาวค่ะ ส่วนตัว Amazon นะคะ สถานะตอนนี้เนี่ยก็คือถูกนะคะ ถูกและใหญ่ ก็คือเป็นหุ้นที่ใหญ่ แล้วก็เป็นหุ้นที่ราคาเนี่ยลดให้เรานะคะ ลดกระหน่ำ number sale ให้เราด้วยเนาะ กลยุทธ์ที่แนะนำตอนนี้สำหรับ Amazon ก็คือเก็บสะสมแบบ VI นะคะ ระยะ 3-5 ปีนะคะ หรือว่ายาวกว่านั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าหุ้นเทคหรือว่าชิป แล้วก็พลังงานเนี่ยร่วงยกแผงจากสงครามการค้าในครั้งนี้นะคะ หุ้นที่ร่วงนะคะก็จะมีดังนี้เลยนะคะ ในหมวดของ sector Semiconductor เนี่ยก็จะมี Intel นะคะ Quantum นะคะ Applied Material นะคะ ลงถึง 5% ถึง 8% เลยนะคะ สาเหตุมาจากรายได้จากจีนเนี่ยสูงกว่า 30% ค่ะ และหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ก็คือหุ้นที่ร่วงเนี่ยก็คือ Exxon นะคะ Chevron นะคะ Marathon ต่างๆเนี่ยร่วงนะคะ 5-10% สาเหตุมาจากราคาน้ำมันบวกกับเศรษฐกิจโลกชะลอตัวค่ะ และใน sector ของธนาคารนะคะ หุ้นที่ร่วงเนี่ยก็คือ JP Morgan นะคะ Goldman นะคะ หรือว่า Morgan Stanley นะคะ ลงถึงลบ 7% สาเหตุมาจากความกังวลการใช้จ่ายแล้วก็สินเชื่อเนี่ยลดลงนะคะ และสำหรับหมวดของเครื่องจักรนะคะ หุ้นที่ร่วงเนี่ยก็คือ Caterpillar นะคะ หรือว่า Delay นะคะ ก็คือลงถึง 4-5% เลยนะคะ สาเหตุหลักๆนะคะ มาจากจีนเป็นลูกค้ารายใหญ่ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มเกษตรกรนะคะ กลุ่มนี้นะคะ หุ้นที่ร่วงนะคะ ก็จะได้แก่ ADM นะคะ Bunge หรือว่า Mosaic นะคะ ตรงนี้เนี่ยร่วงถึง 6-10% เลยนะคะ สาเหตุมาจากจีนนะคะ หันไปนำเข้าจากบราซิลแทนค่ะ สงครามการค้าในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นจุดชนวนจริงๆนะคะ ก็คือสร้างความวุ่นวายในตลาดโลกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทำให้หุ้นชั้นนำหุ้นแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยก็พากันร่วงยกแผงเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีการแนะนำการลงทุนเนาะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ สามารถอยู่รอดในตลาด แล้วก็อยู่รอดในเศรษฐกิจที่หนักหน่วงในช่วงนี้ได้นะคะ ออมต้องขอฝาก Membership ของเราด้วยนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 6 เมษายนนะคะ เราจะมีการไลฟ์สดครั้งใหญ่เลยนะคะ และในนั้นเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ แจกของรางวัลที่มีมูลค่าสูงถึงหลักหมื่นบาทด้วยนะคะ พี่ๆที่เป็น Membership อยู่แล้วเนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์อะไรนะคะ สามารถติดตามในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ไลฟ์สดวันที่ 6 เมษายนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย